อืม สองสามดอกนี่ เป็นสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ดอกแน่นสวยจังเลย ชมสวนอีกแล้ว รดน้ำเสร็จแล้วเช้านี้ จ๋าลูก มาดาม มาดาม morning โอเค โมกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ หอมหอม เต็มต้นเลย จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าลงมา ไปดูอะไรนะ จดหมายต่างประเทศมา เราก็ เราก็ได้ยินนะว่ารถไปรษณีย์มา มาถึงเขาก็ปื้อออกไปเลย ก็เจอจดหมายเมื่อกี้ตรงเนี้ยค่ะ ตั้งหลายวันมาแล้ว เดี๋ยวจะต้องใส่ชื่อ ตรง ตรงอะไรนะที่ตู้จดหมายหน้าบ้าน <laughs> อืมแล้วนี่อะไรอีก ออมสินของใครไม่รู้ นี่เล็บมือนางค่ะ กำลังจะออกดอกค่ะ เต็มต้นเลย ขึ้นนี่ละ <laughs> แม่เอาพันต้นนี้ <laughs> ขึ้นไปโน่นแล้วค่ะ กำลังจะออกดอก เดี๋ยวไม่กี่วันก็คงสวย <laughs> อู้หาอะไรลูกปะ อย่าไปใกล้มัน อย่าไปใกล้มารวย เดี๋ยวมันทะเลาะกันเนาะ เราก็กินข้าวเช้าเรียบร้อย <laughs> แค่นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ